สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ธงชัย ชาแนลครับ สิมานะครับ แนะนำนะครับ การแพ็คนมนะครับ การแพ็คนมนะครับ ตามประสบการณ์นะครับ แพ็คใส่ถังโฟมครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม มาเริ่มกันเลยว่าสิมีวิธีการใดครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เอาน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งก้อนหรือว่าน้ำแข็งบดนะครับ รองพื้นก่อนนะครับ หรือจะผสมเกลือก็ได้นะครับ คันผสมเกลือนะครับ ผสมเกลือก็จะเฮ็ดให้น้ำแข็งมันนานละลายขึ้นนะครับ พอถ้าเฮาผสมเกลือหรือว่าบ่ต้องผสมก็ได้ครับ เฮาก็เอานมลงไปนะครับ เอานมแพ็คนะครับ นมแพ็ค พอถ้านมแพ็คลงไปแล้วนะครับ แพ็คลงไปแล้วนะครับ ก็จัดเรียงให้ได้พอดีกับกล่องนะครับ พอถ้าพอดีกับกล่องแล้วครับผม เฮาก็เอาน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งโปะข้างหน้าอีกรอบนึงครับผม โปะข้างหน้าอีกรอบนึงนะครับ น้ำแข็งข้างบนนี่อาจจะผสมเกลือนะครับ หรือว่าบ่ผสมก็ได้ครับ เพราะว่าคันเดินทางบ่ไกลนะครับ ทีนี้ก็ซีลครับ ซีลหรือปิดปากนะครับ ปิดปากนะครับ ปิดปากถังให้เรียบร้อย หรือว่าปิดปากกล่องให้เรียบร้อยครับ เพื่อกันความเย็นนะครับเนาะ อันนี้สามารถเดินทางได้ครับ 3-5 ชั่วโมงครับผม จากประสบการณ์ครับ สวัสดีครับ